สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พี่น้องเป็นแฟนรายการนะครับช่อง YouTube Aเติ้ล007ทุกท่านครับพี่น้องสำหรับวันเสาร์นี้นะครับพี่น้องช่างเติ้ลกับช่างปุกปิ่งนะครับมื้อนี้เสี่ยวเบ้าหยังล่ะใส่ช่วยให้พี่น้องเบิ่ง
เบาเด็กหน่อยครับอัน
นี่ครับพี่น้อง
ต่อเล็กหน่อย
นี้
นี่ครับมีเบ้าอีกชนิดหนึ่งครับอันเบ้านี่แลนง่ายครับมื้อนี้จะมาแลนให้พี่น้องเบิ่งกันว่า
แล้วพอได้เรียน
นี่ครับ
เดี๋ยวสิ
กับยุ่นก็ขึ้น
มีเสื้อให้แถมมา
มีเสียงจะถามพร้อม
ครับนี่ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเอามาประกอบแล้วครับ
ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันบินดีส่ำใดครับไอ้ตัวนี้บ่แพงครับพี่น้องบ่แพงไปเบิ่งกันเลยครับ
ครับ
นะครับมาแล้วครับอันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับสร้างเต้นแกะออกมาแล้วครับใส่เป็นตัวของเด็กสร้างเต้น
โอเคเอานะครับ
ใส่ช่วยพี่น้องเขาเบิ่งกันนะ โอ้ ปาดใส่เป็นตัวแบบใด
เรียกว่าไม่
โอ้ครับเป็นสามเหลี่ยมครับเป็นสามเหลี่ยมครับพี่น้องใส่ปุ้งเป้งปุ้งเป้งโชว์นะ
นี่
โอ้ ตัวผีเสื้อครับพี่น้องสุดสวยครับ วันนี้ประกอบมาเดี๋ยวให้พี่เติ้ลประกอบให้ครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
ไหนประกอบออกมาเบิ่งแล้วเสียบจังไหนเสียบมาเบิ่งดู
นี่ครับ
ไหนมันจะมีแบบใด
นี่ครับมันจะมีรูตรงนี้นะครับเนี่ย
ไหนครับมันจะมีรูปแบบใดครับ
นี่ครับรูตรงนี้ให้เราเสียบเข้าไปปุ๊บ
อ๋อมีรูตรงนี้แล้วก็เสียบตรงนี้โอ้มันมีไม้อันนึง
ครับแล้วมันจะไหม้ยากกว่านะครับเพราะตกโกกเราเขาก็เสียบนี่จะเป็น
อ๋อมันจะทางออกแบบนี้เห็นไหมครับ
เลขสี่ครับ ไหมครับแล้วก็เอาเสียกมามัดครับ
ไหนมาที่นี่เฮ้ยไหนครับที่นี่ อ๋อมีเสียกแถมให้พร้อม
ครับ
พี่น้องครับเห็นสร้างเต้นครับวันนี้โอ้อะไรก็สีเลียนตีนั่น
ไม่ได้เอามาหมองไหน
อันนี้ก็เอามาเรียนกัน
อ๋อ ครับ
นี่อีเตน
ไหนเบิ่งครับ
ไปเขียนมัน
ไหนปุ้งเป้งเราไปโอ้ปุ้งเป้งพร้อมแล้วครับพร้อมที่จะดำเนินการแล้วครับบาดที่นี่ เอาให้เต้นมัดให้เด้อมัดเข้าให้เดินมัดเข้าให้น้องเด้อ
ครับแป๊บนึงนะครับ ได้แล้ว3แถวพออีก 4แถว
โอ้ครับพี่น้องมีแต่สิไปอย่างเดียวเลยครับเบ้าตัวนี้ครับเป็นมาสร้างเตือน ว้าเบ้าตัวนี้ได้สิไปอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวครับมาลองก่อนครับ
เอาครับสร้างเตือนที่ไปรอดแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ
เว้ ย
ไปแล้ว เอาครับพี่น้องไปเบิ่งครับเบ้าสร้างเตือน35 บาท1 2 3ไปโอ้
วู้
โห อย่า เสีย งานแล้ว ว้า เสียงานครับพี่น้องเสียงานโอ้เป็นไงโอ้เสียงว่าดีเสียงว่าดีเอาเสียงไปครับ เสียงาน ทั้งเต้นเป็นไงครับมาครับ
เสื้อขาดครับ
โอ้ พลิกตัวยากดีเสียงาน โอ้พลิกตัวยากดีเสียงานเอาเราเอามัดไหมเอาเสียงนี้มัดลองมือ ไอ้ตัวนี้มัดลองมือกันนะ โอ้ เป็นไงกูหัน
เอาไว้
ใส่เสียงหน่อยเห็นป่ะ
ครับ
เสียงหน่อยพอดีเด้
เอาไอ้ตัวเราเสื้อของมึงไปเตะ
นี่ของปุ้งเป้งเด้อนี่ปลูกให้น้องน้ำเด้อนี่
โอ้นี่เสื้อของ ครับแล้ว
อันนี้ของปุ้งเป้งครับนี่
ผมขอลองอุโมงค์ผ่านก่อน
เดี๋ยวไอ้เต้นให้ผ่านก่อนนะท่านว่า น้องเป้งมานี่มานะครับใส่ตัวของปุ้งเป้งครับดูครับ โอ้พี่เสืองามแท้ ปลา คืองามแท้ว่ะ
ฉันจะดีให้ใส่เสื้อสารวิ่งครับ
อ๋อเอาวันนี้มัดแล้วครับมาที่นี่ ทางเต้นมัดแล้วอย่าไปล่องแล้วครับ พี่น้องไปรุ่นน้ำเล่าอีกนะครับเด้อนี่ มัดแล้วแล้วไปรุ่นกันเลยครับ เอาครับสวัสดีครับ มาดูของช้างเป้งกับช้างเต้นนะครับมื้อนี้สองดวงนี้ครับพี่น้องเดินสองไปจะไปได้ไป <laughs> โอ้คือดีแต่ว่า โอ้ยเป็นครับพี่น้องคุณครับ ผมเป้งมาต้อง มาเล่น <laughs> กลับมาโอ้ โอ้สวยแต่ว่า โอ้ โอ้คือดีแต่ว่ายังวะพี่ เอาพี่เอาพี่ โอ้
ไว้เสื้อไว้เสื้อ
สุดยอดครับสุดยอดครับ ดูครับดูครับปัฐาน โอ้ครับทางท่าน
ครับ
ใส่ครับเป็นไงครับใส่เสียง
เดี๋ยวปล่อยหมดแล้วนี่
อ๋อขึ้นดีเถอะ อ๋อขึ้นดีเถอะพี่น้องถุงยางพลาสติกนะครับนี่ นี่ครับ โอ้ของพี่เติ้ลครับ
มันบ่ได้มัดไว้ดูนี่
โอ้ของปุ้งเป้งครับปุ้งเป้ง ปุ้งเป้ง ปุ้งเป้งเป็นไงครับ สุดยอดป่ะครับ
สุดยอดครับ
ขึ้นดีป่ะครับ
ดีครับ
เรียนง่ายป่ะเนี่ยนี่ ฮะ
ง่ายครับ
เรียนที่ไหนครับว่าหันความรู้สึกการเรียนเบ้าครั้งแรกเป็นไงครับในชีวิตนี่ครับ
เออ
สัมภาษณ์นะครับ
ก็สนุกครับ
สนุกดีครับ เรียนว่าหันสีล่มสีหยังบ่ครับ
บอครับ
มีการสะดุดบ่ครับ
บอครับ
โอ้ สุดยอดนะครับเป้าโป๊ะเป้งโอ้
และ แล้วก็กระโดดครับ
ไปแล้วครับพี่น้องไปยังยิ
แล้วก็กระโดด
งโอ้ยเบ้าขาดครับพี่น้องขาดอีกแล้ว โอ้เป็นไงครับว่าหัน
สุดยอดครับ
พระสั่ง มันเป็นยังไงครับว่าหัน
เมื่อกี้ อันเขียวๆมันบ่มัดแหม
โอ
มัน้แบบคนเฮามันก็ต้องปล่อยสุดนะครับ
ครับ
ปล่อยสุดไปปุ๊บ หล่นอุ้ย
พี่น้อง ได้แลดบ้าเพิ่นแถมมาให้เห็นบ่ อ๋ออันเพิ่นแถมมาพี่น้อง
ไอ้จับไปนะครับ
อันเพิ่นแถมมานี่มันบ่ได้มัดเนาะ
มันก็ได้อยู่ดอก
ปล่อยไปนี่ปลาอะไรเลยบ่งั้น อ๋อคือแรงไงแต่ทางเดิน
โอ้ยจูแห้งอยู่ด้วยเนี่ย
ดูเพียงบ่ครับ
อุ้ยอุ้ย
อ๋อครับพี่น้องผมดูครับมันเซลใส่กันครับเบายังคือเป็นสิครับ
โอ้ย
<laughs> โอ้ครับคือมันติดต่อสู้กันนี่แม่
จะลวดเอา
อ๋อคล้ายๆมันติดต่อสู้แม่
เออเก่งครับ
โอ้ไรวะ <laughs> โอ้เล่นดีเลยว่ะโอ้ของพวกเป้งไล่กี่ครับของพวกเป้งไล่กี่ครับพาภาคได้ปานมวยเลยเตือน
สุดยอดครับ
ทางเตือน เป็นไงทางเตือน
สุดยอด
ฮะ
สุดยอดครับ
บอกสู้มันบ้างเนี่ยเขาจะผู้คนอยากไปซื้อบ้างไหม
โอ้ก็ไปซื้อตามร้าน20 บาทได้เลยครับ
แมนบ่
แมนครับเอ้า
ซื้อตัวแบบนี้นี่มันดีเนาะ
แมนครับ 35 บาทขึ้นแท้อุ้ยย่างซื้อๆก็ขึ้น
แม่นบ่ทางเตือน ขึ้นดีดีเลยพี่น้อง ขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีใส่กันนะ ปุ้งเป้ง บอกเพื่อนนะปุ้งเป้ง ก็เดี๋ยวมีหมูอยากไปซื้อบ้ามาเล่นนี่ปุ้งเป้งที่นับแนะนำเขาวางไหนครับแนะนำเพื่อนวางไหน
แนะนำว่า ถ้าสมมติว่า บ่าวมันไม่
เบาไม่ขึ้น
ว่าว มันไม่ขึ้นนะครับ ถ้าสมมติว่าว่าวมันไม่ขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ก็ให้ผู้ใหญ่จับให้นะครับ
พ่อใส่หาง
ให้ผู้ใหญ่จับให้โอ้ครับว่า
หรือว่าเราจะให้เพื่อนจับให้ก็ได้
โอ้ <laughs> แต่ว่า บุกเป้งแต่ว่าเบ้านี่ดีบ่บุกเป้ง
ดีมากครับ
ดีบ่
ดีครับ
ขึ้นดีบ่
ดี
กันซื้อสิซื้ออีกบ่ครับรุ่นนี้
ดื้อครับ
การเฮ็ดเอาเป็นไงครับเป็นเฮ็ดเอาได้บ่
บ่ขึ้นครับบ่ขึ้น
เป็นตะคือบ่ครับเฮ็ดเอา คือบ่
ปอครับ
โอ้
ไอ้ตัน
โอ้ครับคือมันจะต่อสู้กันนี่ครับพี่น้องมึงดูครับ ปัดโธ่พี่น้องครับผมมึงดู มันคือคักคือแน่เลยพี่น้องมึงดู
รอชมว่าวจุฬาเลยนะครับ
เดี๋ยวครับพี่ เดี๋ยวพี่ ว้าพี่น้องมันขึ้นเชือนเนี่ยกันคือใจแห้งเดียว
โอ้
คือแห้งอีมวนตับกัน
โอ้ยปุ๊กปี้โอ้พี่น้องครับปุ๊กปี้
ว้าพี่น้อง ว้าวไหมครับว้าวคือเป็นเดียวดี ว้าวครับพี่น้อง คือจะไม่ติดต่อสู้กันอยู่ทั้งฝ่ายนะครับเบิ่งเลยครับ มันเสื่อนหากันไหมครับมันเสื่อนไหม โอ้เสื่อนดีแต่เสียงก็แห้ง
เอาชักชัก
ได้ไม่ได้แลนหลายไม่ได้ย้อนหลายเลยครับนี่พี่น้องไม่ได้ย้อนหลายเลยครับ โอ้
โอ้ผมก็สูลูกดีแท้
โอ้ขึ้นดีเนาะ เวียงไปเวียงมาครับพี่น้องตามภาษาบ้าวแล้วครับ โอ้เบาหน่อยๆนี่ในทางเตือน
สุดยอด
ได้ไหนวันที่สวดเจียงบ่ซ้ำนี่
สวดขันเสือกมันว่าขาดสวด
ฮะ อาเซียบ่ขาดสวดมั่นใจแน่นอน
โอ้ยเคยเรียนมั้ยล่ะครับ
เคยเรียน <laughs> โอ้บุงเป้ง
ครับ
เป็นไงครับ
สนุกมากเลยครับ
โอ้แลนบามันก็ดีจริงๆว่าบุงเป้ง
เมื่อกี้ครับเสือกของครับ
เสียของกันเมื่อกี้นี่ได้แล้วเรียบร้อย
แม่ครับบาวต่อสู้กัน
<laughs> โอ้โหครับพี่น้องมึงดูมันเสื้อให้กันไหม อ้าวคือแห้งหยอกกันเดี๋ยวมึงดู
เดี๋ยวผมมัดใหม่มัดใหม่ดีกว่า
บ้าไหม อ๋อครับพี่น้องซื้อไม้ลุงให้หลานเล่นซื้อได้นี่แหละบ่แพงครับบ่แพงครับอันนี้ ตัวเยอะบาทก็สร้างเติ้น
35 บาทครับ
ว้าย35 บาทโอ้พอซื้อครับพี่น้องดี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 ครับเดี๋ยวดิ ขอท้ายอยู่ครับขอท้ายอยู่ดู เส้นจิกหน้าจิกหลังให้ผมมึงดู ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเบาสร้างเติ้นกับเบาปุกเป่งนะครับกับเบาน้องปุกเป่งครับเอามาแลนให้พี่น้องเบิ้งนะครับซื้ออยู่ร้านทุกอย่าง20
ครับ ครับ
บาทครับพี่น้องตัวละ35
ครับ
บาทขึ้นดีอีหลีครับพี่น้องไม่ต้องเห็ดเข้าเห็ดนั่งอย่างนะครับ
หรือว่าอีกซื้อหนึ่ง
เข้าสามเหลี่ยมคือกัน
ครับ
ครับร้านกุ๊กไก่
ร้านกูไก่พี่การโฆษณาให้บอกครับสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ